ก็โอเคนะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนเปิดการตั้งค่า Facebook Protect นะทุกคน คือถ้าไม่เปิดภายใน สิบห้า วันอะไรเนี่ย มันก็จะบล็อกเฟซบล็อกบัญชีเรานะทุกคนก็กดไปที่จุดสามจุดด้านบนนี่ฟึบกดมาเลย พอกดมาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่การตั้งค่านะ ที่การตั้งค่านี่เลย ก็กดการตั้งค่าไป แล้วก็กดรักษาความปลอดภัยนี่เลย ก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปเลย กดเข้าไปกดเข้าไปปุ๊บ ก็เห็นไหมตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณกดเข้าไปเลย นี่มันก็จะขึ้นว่าพบปัญหาหนึ่งรายการ คือถ้าใครทำเสร็จแล้วมันจะบอกว่าไม่พบปัญหานะ นี่ยังทำไม่เสร็จก็กดเข้าไปทำเลย กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะท่านผู้ชม ส่วนมากจะขึ้นสองจุดนี้แหละ กดเข้าไป ก็กดเปิดหมดเลยนี้นะทุกคน ใช่ กดเปิดหมดเลย ต่อมาก็เปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้น ก็กดเริ่มต้นใช้งาน ที่เราแนะนำก็ให้ท่านผู้ชมเอาข้อความ เอส เอ็ม เอส นะว่าข้อความตัวนี้ ข้อความ เอส เอ็ม เอส แต่ว่าเราจะใช้เป็นคีย์รักษาความปลอดภัยพอ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ Facebook ที่เราเล่นเสมอ เป็นเฟซที่ว่าสร้างขึ้นมาสำรองเฉยๆ ก็กดดำเนินการต่อไป แล้วกดลงทะเบียนคีย์รักษาความปลอดภัย แล้วก็รอ แล้วก็กดเริ่มต้นการใช้งาน ถ้าเพื่อนๆเอาข้อความ เอส เอ็ม เอส ก็ใส่เบอร์ แล้วก็มันจะเด้งรหัสผ่านมาให้เราทางทางข้อความนะทุกคน กดใช้ เราจะใช้อุปกรณ์นี้ในการล็อกหน้าจอ ใช้การล็อกหน้าจอ กดปึ๊บ เสร็จ ก็เป็นกดเรียบร้อยเลยท่านผู้ชม มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมที่มันจะไม่มีไม่ใช่ที่มันไม่มีการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นแบบนี้เปิดให้ท่านผู้ชมเข้าไปนะ เดี๋ยวจะเอาแบบอย่างให้ดู ก็นี่นะท่านผู้ชมมันจะไม่มีการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นเปิดอยู่ แต่มันเขียนว่าไม่พบปัญหาใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมกดมาที่ ใช้การยืนยันไม่ใช่ กดมาที่ตรงนี้ ใช้การยืนยันตัวตนแบบสองชั้น กดมา นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมว่าเราเปิดใช้งานมันอยู่ นี่ เราเปิดใช้งานมันอยู่ นั่นก็แสดงว่าให้ท่านผู้ชมสบายใจได้เลยว่า Facebook ของท่านผู้ชมจะไม่โดนล็อก ก็เราก็จะกลับ กลับมาอะไรแหละไม่ใช่ ท่านผู้ชมก็กลับมาที่ตัวนี้แล้วใช่ไหม ก็กลับมาที่นี่ ถ้าท่านผู้ชมทำเสร็จมันจะขึ้นว่าไม่พบปัญหา แล้วก็สีเขียวสามจุดเนี่ย สีเขียวสามจุด ฟึบมันจะติ๊กอยู่นะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้ว Facebook ของท่านผู้ชมก็จะไม่โดนล็อกใน สิบห้า วันนะเอ้ยไม่ใช่ ก็จะไม่โดนล็อกบัญชีของท่านผู้ชมก็จะไม่โดนปิดนะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมทำเสร็จหมดแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบอลอนด้วยนะ Thank you.